สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน วันนี้เราจะมานำเสนอไอเดียแบบบ้านหลังนี้ ซึ่งสวยมากๆเลย อยากให้เพื่อนๆทุกท่านได้ชมไปพร้อมๆกัน โดยการออกแบบดีไซน์นั้นน่ารักมากๆ มีความเป็นธรรมชาติสูง ใครที่กลับมาบ้านเหนื่อยๆจากการทำงาน ก็อยากที่จะพักผ่อนอย่างเต็มที่ บ้านหลังนี้จึงตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะพักผ่อนอย่างเต็มที่จริงๆ บ้านหลังนี้ออกแบบเป็นบ้านชั้นครึ่ง มีการยกตัวสูงด้วยคอนกรีต บริเวณด้านหน้ามีระเบียง พร้อมกับพื้นที่ในการจอดรถ การตกแต่งสีภายนอกของบ้านนั้น เน้นไปทางสีน้ำตาลเข้ม และตัดด้วยสีขาว ทำให้ตัวบ้านมีความโดดเด่นอยู่ขึ้นมาก และที่สำคัญยังมีพื้นที่เหลือเอาไว้ประดับตกแต่งเป็นสวนหย่อม หรือปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้น ระเบียงหน้าบ้านนั้นมีพื้นที่ในการนั่ง กินลมชมวิวได้อย่างอิสระ เพราะไม่มีราวกันตกติดตั้งเอาไว้ มาดูภายในบ้านกันค่ะ ภายในบ้านนั้นสวยไม่แพ้ด้านนอกเลย เป็นงานไม้ทั้งหมด พร้อมทั้งการจัดวางหรือการเลือกหาเฟอร์นิเจอร์ที่มีความพอดีกับตัวห้อง เมื่อเข้ามาดูใกล้ๆแล้ว ยิ่งเห็นความประณีตของงานไม้ ทุกรายละเอียดไม่มีที่ติเลยจริงๆ และนี่ก็คือส่วนของบันไดขึ้นไปชั้น2ของบ้าน เป็นบันไดที่มีเสาอยู่ตรงกลาง บันไดที่วนไปทางขวามือ ดูแปลกใหม่จากบันไดบ้านแบบเดิมๆไปได้เลยค่ะ และนี่คือพื้นที่ทั้งหมดของชั้น2 ยังคงความเป็นไม้เอาไว้เหมือนเดิม ต่อกันที่ห้องนอน มีเตียงนอน2เตียง ดูแล้วอบอุ่นน่านอนมากๆ พื้นที่ทั้งหมดของบ้านหลังนี้ มีพื้นที่ 99.53 ตารางเมตร โดยชั้นล่างมีพื้นที่ 70 ตารางเมตร ชั้นบนมีพื้นที่ 29.49 ตารางเมตร ระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้าน 9.75 ตารางเมตร ระเบียงด้านบนอยู่ที่ 3 ตารางเมตร บ้านหลังนี้ยังคงความเป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนอย่างแน่นอน เพราะบ้านหลังนี้มีลักษณะที่น่ารัก โครงสร้างหลักทำมาจากไม้ทั้งหมด ยิ่งเพิ่มความเป็นธรรมชาติมากขึ้น เหมาะกับการสร้างเอาไว้เพื่อพาครอบครัวมาพักตากอากาศ เวลาวันหยุดเราจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และนี่คือไอเดียแบบบ้านที่เรานำมาฝากกันวันนี้ค่ะ และอย่าลืมติดตามช่องบ้านในฝันว่าเราจะพาเพื่อนๆไปเจอกับไอเดียอะไรใหม่ๆสำหรับบ้าน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ